ร้านนั่งงงๆในดงหนามที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ มีจุดเริ่มต้นมาจากที่เจ้าของร้าน นางอุทัยวรรณลักษณ์อ่อนสาร หรือพี่แจ๋ว ได้มองหาธุรกิจที่น่าสนใจ หลังจากที่ตั้งใจหันหลังให้กับงานประจำที่ทำมากว่า 15 ปี โดยในช่วงแรกค่ะได้ไปเปิดร้านขายน้ำอยู่ที่หน้าโรงเรียน ควบคู่ไปกับการรับแคคตัส หรือต้นกระบองเพชรจากญาติไปขาย โดยนำไปขายที่ตลาดนัดทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแต่ตลาดนัดค่ะจะเปิดแค่ตอนเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำให้ในระหว่างสัปดาห์นั้นค่ะพี่แจ๋วต้องดูแลต้นแคคตัสที่ลงทุนรับมา แต่ก็เป็นความโชคดีในระดับหนึ่งที่ญาติทำธุรกิจเกี่ยวกับแคคตัสอยู่แล้วเลยสามารถขอคำแนะนำได้ แต่ในช่วงที่เจอกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ตลาดปิดไม่สามารถออกไปขายได้พี่แจ๋วค่ะจึงอาศัยช่วงเวลานี้ศึกษาอย่างจริงจังด้วยตนเองจนกลายมาเป็นเจ้าของร้านนั่งงงๆในดงหนามที่เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา
ถ้าอยากจะทำเป็นอาชีพ ถ้ายังไม่มีต้นไม้จะเริ่มเหมือนพี่แจ๋วเลยก็ได้ พี่แจ๋วก็เริ่มจากการขอรับไม้พี่ไปขายก่อน พอรับไม้ไปขายในระหว่างนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะดูแลเขา การขยายพันธุ์ การเพิ่มจำนวนผลผลิตของเราเอง แล้วมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มไปต่อได้ อาจจะทุกอาชีพแล้วเนาะมีปัญหาที่โดนโควิดกระทบมาพร้อมๆกันก็ ต้องสู้ สู้ท้อได้แต่อย่าถอย เพราะตอนเริ่มแรกที่พี่เพาะไว้เยอะๆพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขายที่ไหนจะขายได้ไหม แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดทำสิ่งที่เราจะขายเนี่ยให้มันมีคุณภาพ พอมันได้คุณภาพแล้ว เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาหาเราเองประมาณนี้ค่ะ
พี่แจ๋วเล่าว่าการดูแลแคคตัสค่ะไม่ได้ยุ่งยาก แต่ต้องอาศัยความเอาใจใส่ ต้องเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร หรือชอบแบบไหน ส่วนหนึ่งค่ะพี่แจ๋วจะมีความสุขกับการจินตนาการสีสันที่ได้จากการผสม เรียกได้ว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำ ส่วนกำลังแรงงานก็จะทำกันเองในครอบครัว 3 คน ใครค่ะอยากจะพูดคุย แบ่งปันความรู้ หรือขอคำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงแคคตัสก็แวะเข้ามาคุยกับพี่แจ๋วได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ โดยพี่แจ๋วมองว่ายิ่งเราแบ่งปัน เราก็จะยิ่งได้มิตรภาพกลับคืนมา และท่านใดค่ะ สนใจที่จะแวะเวียนมาชมหรือมาอุดหนุน ก็มาได้ที่ซอยข้างบขส. ร้านตั้งอยู่เลขที่ 110 หมู่ 11 ซอยชัยสิริสาร 2 ใกล้ๆกับโรงแรมน้ำฟ้ารีสอร์ท รับรองได้ว่าถ้ามาแล้วจะต้องได้ต้นแคคตัสต้นเล็กๆติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอน